สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกิจวิริยาภรณ์ต้นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัศกาสุทธิอาภรณ์ชื่อเล่นชื่อสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญจนาพรนามธรรม ชื่อเล่นเดีย เธอ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะ
อ๋อ ก็เมื่อคืนไง มีฝนตกหนักมากเลยนะ
จริงด้วยสิ เมื่อเช้าแล้วก็ดูข่าวมาเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกหนักมากเลย
ดูนั่นสิ เห็นอะไรบนท้องฟ้าไหม
ไหนไหน ขอดูด้วยสิมีอะไรอยู่บนท้องฟ้า
มีอะไรอยู่บนท้องฟ้า
นั่นไง มีแสงสีอะไรออกมาด้วย
จริงด้วย
ฉันก็มองเห็นเหมือนกัน
ก็มองเห็นเหมือนกัน
แบบนี้แม่ฉันเคยบอกว่าเขาเรียกว่ารุ้งกินน้ำ
จริงด้วย ฉันก็เคยได้ยินคำว่าลุงกินน้ำเหมือนกัน
ฉันมีข้อสงสัยอะ
ข้อสงสัยอะไรเหรอเธอ
สงสัยว่าทำไมรุ้งกินน้ำจึงเกิดหลังฝนตกหรอ แล้วถ้าฝนไม่ตกจะเกิดรุ้งกินน้ำได้ไหมอะ
งั้นเราไปหาตัวช่วยที่จะช่วยให้เราไขข้อสงสัยนี้ได้กันเถอะ
ไปกันเลย
นี่ข้อมูลเกี่ยวกับรุ้งกินน้ำอยู่ในนี้เอง
เด็กๆ คะหลังจากที่เราได้ไปศึกษาค้นคว้าจากห้องสมุดแล้ว แล้วก็จากทางอินเทอร์เน็ตด้วย ทำให้เราเนี่ยได้รู้เรื่องของการหักเหของแสงใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเห็นรุ้งกินน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นหลังจากที่ฝนตก แล้ว แสงแดดเนี่ยมันมากระทบกับน้ำก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นสายรุ้ง รุ้งมีกี่สี รุ้งมี7สี นะคะ เด็กๆคะแล้วครูมีคำถามว่า ถ้าเราจะทำการทดลองเรื่องของรุ้งกินน้ำเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ใดคะ
ผมรู้ครับ ผมจะใช้สายยางฉีดน้ำครับ
หนูค่ะ หนูจะใช้กระบอกฉีดน้ำค่ะ งั้นเราไปทำการทดลองกันดีกว่า
เห็นชัดเลย
อ้าว เลย เฮ้ย นั่นไงพี่พึ่งนั่นพี่พึ่งนี่ ต้นดูดิต้นเห็นยัง เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแวบแวบเฮ้ยนั่นไงดูดิต้นดู เออจริง เออมันจะอยู่ตาม
อันนี้ชัดมากเลยนะ
อุ้ยชัดจริง มันเป็นอย่างโค้งๆอ่ะ
อุ้ย ร้อนแล้ว
มันเป็นอย่างแบบเนี้ย
จากที่เราทำการทดลองมา พบว่ากระบอกฉีดน้ำเนี่ย สามารถที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยเห็นสายรุ้งได้ชัดเจนมากกว่าสายยางนะคะ และนอกจากที่เราจะใช้กระบอกฉีดน้ำและสายยางแล้วนั้นเนี่ยเรายังสามารถใช้แผ่นซีดี ทำการทดลองได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าแผ่นซีดีนั้นเนี่ยมันก็รองรับแสงที่ตกมากระทบได้เช่นเดียวกัน และการทดลองนี้เนี่ยก็สามารถพบได้ในชีวิตประจำวัน ในเวลาที่ฝนตกและก็มีแสงแดดออกมานะคะ
สำหรับวันนี้เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ความรู้ เรื่องรุ้งกินน้ำกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนๆ สามารถนำกิจกรรมดีๆ แบบนี้ไปทำการทดลองเองได้ที่บ้านเลยนะคะ
งั้นวันนี้
งั้นวันนี้
พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี บ๊ายบาย